การคัดนะคะ ตอนแรกต้องเอานี่ อันนี้คือหลอดกาแฟกาแฟอเมซอนซองแดงนะคะ อันนี้มันจะประมาณแปดมิล เราเอามานั่นดูก่อน ถ้าถ้าถ้าเสียบใส่แล้วใส่ไม่ได้ประมาณนี้ถือว่าก้านผ่านนะคะ หลังจากที่ก้านผ่านแล้วเราลองมาปั่นดู อ่ะ อันนี้ถือว่าโอเคนะคะ ไม่ร่วง หลังจากที่ปั่นดูแล้วเราก็มาวัดขนาด อันนี้คือเราทำที่ร้อยสามสิบห้านะคะ คือหัวชนชนฝาจากนี้มา อันนี้คือร้อยสามสิบห้านี่ก็นี่นะคะ ตัดเลย อันนี้ถือว่าผ่านนะคะ สามผ่านของเราคือลำก้านความยาวแล้วก็ปั่นแล้วไม่ร่วงนะคะ แบบนี้คือถือว่าโอเคผ่าน อันนี้เหมือนกัน นี่มา วัดแล้วใส่ อ่าเอาเขาเข้าใส่ในหลอดไม่ได้ แล้วทีนี้มาดูปั่น อ่ะแบบนี้คือปั่นแล้วร่วงนะคะ แบบนี้ถือว่าใช้ไม่ได้ อ่ะอีกอันหนึ่งนะคะ เนี่ยเสียบใส่ไม่ได้ อ่ะบางทีมันปั่นแล้วมันก็จะหยุดนะคะ ตามปกติของดอกเลาอ่ะนี่ถือว่าโอเคนะคะ แล้วก็มาวัดตรงนี้ นี่นั่นเลย โอเค